เปิดตัวแล้วที่อินเดีย Redmi Note 11T 5G ราคาเริ่มที่ 6,700 บาท ใช้ชิป Dimensity 810 จอลื่น 90Hz Adaptive กล้อง AI 50 ล้านพิกเซล มีชาร์จไว 33 วัตต์ ล่าสุดทาง Redmi ประเทศอินเดีย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟน 5G ระดับกลางรุ่นใหม่ อย่าง Redmi Note 11T 5G อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยสมาร์ทโฟนรุ่น Redmi Note 11T 5G รองรับ 5G พร้อมกัน 2 ซิมการ์ด หรือที่เรียกว่า Dual 5G SIM มีหน้าจอแสดงผลขนาด 6.6 นิ้ว คมชัดระดับ Full HD Plus รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด 90 Hz เป็นแบบ Adaptive พร้อมครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass 3 บนตัวเครื่องแบบ Evo Design กับการไล่เฉดสีแบบใหม่ ใช้ชิปประมวลผล Dimensity 810 ระดับ 6 นาโนเมตร ให้แรมขนาดสูงสุด8 กิกพร้อมเทคโนโลยี RAM Booster เพิ่มได้อีก3 กิกส่วนรอมเป็นแบบมาตรฐาน UFS 2.2 ขนาดสูงสุด 128 กิกบนระบบปฏิบัติการ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12.5 ให้กล้องหลังแบบคู่ที่มีทั้งกล้องตัวหลัก AI ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล และกล้อง Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล มุมมองรับภาพกว้าง 119 องศา มีคุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็น IP53 มีทั้งหมด 3 สีคือ สีฟ้า Aquamarine Blue สีดำ Matte Black และสีขาว Stardust White ให้แบตเตอรี่มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 33 วัตต์ Pro Fast Charging อีกด้วยครับ สมาร์ทโฟน Redmi Note 11T 5G มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม6 กิก รอม64 กิกราคาอยู่ที่ 14,999 รูปี หรือประมาณ 6,700 บาท รุ่นแรม6 กิก รอม 118 กิกราคาอยู่ที่ 15,999 รูปี หรือประมาณ 7,200 บาท และรุ่นแรม8 กิก รอม 118 กิกราคาอยู่ที่ 17,999 รูปี หรือประมาณ 8,100 บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายในวันที่ 7 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ